สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งช่างแล็กพีไอรถนะครับ สกูปปี้ตัวใหม่นะครับ สีน้ำเงิน ครับ เบิ่งบรรยากาศ ครับ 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 ขั้นตอนการพีไอสกูปปี้นะครับ ง่ายๆ นะครับ อันดับแรกอะ ต้องต่อแบตก่อนครับ
หรือว่าผู้ใดแก้ปัญหาผู้ใดมาโพสต์ ไปเห็นเขาโพสต์ถามหลาย เปลี่ยนไปแล้วก็แต่งขึ้นเรา
เป็นจั่งใดเนาะ ช่างแล็กมื้อนี้เนาะ
ไปเปลี่ยนลูกกลิ้งใหม่ด้วย บ่มีผู้ใดบอก บอกแค่ว่าต้อง
ครับ เบิ่งบรรยากาศเนาะ ช่วงนี้ก็เบิ่งไปก่อน
ยังมีใครรู้เลยเนี่ย บ่บอกแล้ว มันลับเนาะ
ครับ เบิ่งขั้นตอนการต่อแบตนะครับ ง่ายๆ ครับ
ว่าช่างถ้าบ่ถามเจ้า โอ้ย รถเข็นบ่ขึ้นนะ
ดำใส่ลบครับ แดงใส่บวกเนาะ พี่น้อง
เป็นบ่ฮ้องแดง แต่ได้ถามกัน
ครับ อีพ่อมาติดต่อหยังเนาะ อีพ่อเนาะ
ฮ้องหยังบ่ได้แจ้งหยังบอกว่า เก็บมาก็ใส่เลย
ครับ เบิ่งรถครับ รถใหม่ครับ แกะกล่องเลยครับ 2023 ครับ จากนัดสาขาบ้านผือเนาะ
ในติ๊กต็อกแบบเขาลงปัญหารถ เพราะว่า 110 เปลี่ยนมาตั้งแต่ที่เขาว่า
อาจจะคุ้มเงินพอดี
แสดงว่าบ่ทันได้มีผู้ใดฮ้องแหวนเฮานะ แล้วฮ้องแหวนมันก็บ่มีมากันคันเนาะ แต่แบบมีซีรีส์เลย
เกียวด้ามันมีแหวนไหม มันก็ส่งมา แต่เห็นแล้วยังสงสัยสลัก สลัก ซื้อว่ามันเป็นแหวน
ครับ ขั้นตอนการต่อแบตก็เสร็จไปเรียบร้อยครับ พี่น้อง
พิมพ์ผิดก็ได้เป็นป้ายอะไร
ครับ เบิ่งสาวๆ ครับ สาวๆ ร้านนัดครับ สาวๆ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการเติมน้ำมันเนาะพี่น้อง
ได้เลยนะ
เห็นเราอยู่
น้ำมันน่ะ
ได้แล้ว
ก็เติมที่เรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> ลืมครับ ลืม บ่เห็น
ขี่แล้วก็ไปเลย มันจะคัน ไม่ใช่แล้วครับ ไม่ใช่แล้วก็ไปเลย
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์แล้วกดซับสไครบ์นะเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งครับ เบิ่งสาวๆ ครับ อายุก็บ่หลายดอก
ให้ปักตะไคร้พี่น้องได้บ่
ปักบ่ได้ครับ บ่อยู่ครับ
กดไลค์ฝนตกแท้
ครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เป็นการเช็คน้ำมันเฟืองท้ายเนาะครับพี่น้อง
สร้าง สร้าง สร้างอะไรเนี่ย
ครับ มาเบิ่งการตั้งนาฬิกานะครับเนาะ กดย้ำๆ นะครับ ย้ำๆ ไปนะครับ ขณะนี้ก็เที่ยงครับ เที่ยงกว่าๆ นี่แหละครับ ครับ เที่ยงครึ่งแล้วครับ พี่น้อง ครับ บัดนี้ก็มาเบิ่งเช็คน้ำมันเครื่องครับ ว่าได้เติมบ่ครับ โอ้ ช้างครับ ช้าง พี่น้องครับ ช้าง อยากได้ช้างครับ ครับ โอ้ ช้าง ช้างเนาะครับ พี่น้อง บ่ครับ บ่เอาละครับ ครับ ครับ การสตาร์ทเนาะครับ โอเคครับ จบคลิปนี้เนาะ สวัสดีครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง